สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับผมสมศักดิ์ครับ เป็นผู้นำเสนอความจริงแห่งชีวิต ในการบันทึกครั้งนี้และการเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้นะครับผม ก็จะนำเรื่องราวแห่งชีวิต มาเล่าสู่กันฟัง หรือมาถ่ายทอดให้กันฟัง เรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของความสำคัญ ที่ความเป็นคนมองข้ามกันไป แล้วก็เป็นเรื่องราวแห่งอริยบุคคลไปในตัว และก็เป็นเรื่องราวแห่งนิพพาน หรือผู้ที่ไปเป็นพระนิพพาน โดยเรียกว่าโดยในตัวของเรื่องราว แต่คนจำนวนมากนะครับ ศึกษา พอได้ยินเรื่องนิพพาน เรื่องเมืองพรหม ก็เหมือนจะหาช่องทาง เพื่อที่จะไปที่นั่นกันนะแต่ข้างต้นผมบอกไปแล้วว่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าสู่กันฟังเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของความเป็นอริยบุคคลไปในตัว แล้วก็เป็นเรื่องราวของพระนิพพานไปในตัวนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าคนมองข้าม คนนี้ก็หมายความว่ามนุษย์เนี่ยมีตัวตนตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยนะครับ มองข้ามความสำคัญที่ล้ำค่ากันไป ทีนี้ความสำคัญความล้ำค่าเนี่ยคืออะไร ผมพูดแบบไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ ใครจะมีความศรัทธามีความเชื่อ มีความสามารถที่จะเห็นได้หรือไม่เห็นได้ก็แล้วแต่บุคคลนั้น ผมยกตัวอย่างครับ ว่าดินเนี่ยฮะ ดินนะฮะ ท่านมีเรียกว่ามีพระคุณมีความสำคัญ พระคุณเนี่ยก็คือความสำคัญความล้ำค่า ดินเนี่ยมีความสำคัญขนาดไหนที่เรามองข้ามกันไป ไม่เคยกราบไหว้ ไม่เคยเคารพ ไม่เคยสรรเสริญ ผ่านไปผ่านมาโดยเราไม่ได้ตระหนักหรือไม่ได้พิจารณาว่าดินนั้นท่านคืออะไร ผมเอาแบบง่ายๆเลยนะ ต่อมาน้ำเนี่ย น้ำเนี่ย ผมบอก มีพระคุณมีพระคุณก็คือหมายความว่ามีความสำคัญ ที่ล้ำค่า ใครเข้าใจว่าความสำคัญที่ล้ำค่า ที่ เรา มองผ่านกันไป แล้วก็ที่เราไม่เคย เคารพบูชากราบไหว้ หรือรับรู้ดูเห็นอยู่อย่างนั้น ที่ซึมซับเข้าไปในชีวิตเราจนเราเกิดเรียกว่า ความอ่อนโยน ความเคารพความศรัทธา หินนี่ครับ มีความสำคัญคือผมบอกเลยความสำคัญหรือมีพระคุณ มีพระคุณก็คือมีความสำคัญนะถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือหินเนี่ยมีความสำคัญ สำคัญยิ่งใหญ่ ผมบอกยิ่งใหญ่ล้ำค่าจนหาที่ประมาณไม่ได้ แต่เราก็มองข้ามกันไป ไม่ว่าผู้ที่จะอยู่เมืองมนุษย์หรือเมืองทิพย์ก็ตามทุกเขตทุกแดนนะฮะ นี่เราพูดเรื่องถึงเรื่องพระคุณ พระคุณก็คือความสำคัญถ้าพูดเป็นภาษาเมืองทิพย์ก็จะพูดคำว่าพระคุณแต่พูดเป็นภาษามนุษย์ก็เรียกว่าความสำคัญ ถ้าใครเข้าใจเรื่องภาษาหรือทำความเข้าใจได้ตรงกัน ก็จะทำความเข้าใจ ในชีวิตได้ไม่ยาก ทีนี้ผมยกตัวอย่างไปเพียง 2-3 พระคุณหรือ 2-3 ความสำคัญยังมีอีกนะครับ ทีนี้มาดู ความสำคัญ อีกรูปแบบหนึ่ง ที่เรียกว่า อานุภาพว่างหรือความสำคัญของว่างที่อยู่ต่อหน้ารายล้อมพวกเรา ที่เราเคย ได้มองดูได้ จดจ้องหรือพิจารณาดูไหมว่าคืออะไร นี่ผมบอกเลยว่า ว่างเนี่ย มีความสำคัญผมบอกอันนี้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่แบบ ไม่ต้องหาอะไรมาเทียบเลยครับ วัดก็ไม่ได้ ประมาณก็ไม่ได้ ที่เรามองข้ามแล้วก็ผ่านกันไปผ่านกันมาทุกวันทุกวี่ทุกคืนทุกเดือนทุกปี แล้วก็ไม่เห็นเขาเรียกไม่เห็นพระคุณ ไม่เห็นความสำคัญไม่เห็นคุณค่า แล้วก็ ผมยกตัวอย่างลม ร้อนหรือเย็นเนี่ยผมเอา 2-3 อานุภาพที่เรียกความสำคัญของอานุภาพ ที่เราไม่ได้เคารพบูชากราบไหว้ ทำความนอบน้อมมัน ทำความรู้จัก มีความสำคัญผมบอกประมาณไม่ได้ฮะ ยิ่งใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าร้อยล้านแสนล้านเท่า แต่เราผมไม่ได้ห้ามใครนะว่าจะเคารพพระพุทธเจ้าแต่ว่า นี่มันเป็นสิ่งที่พวกเราต้องเคารพเป็นเบื้องต้นหรือเป็นมาตรฐานแห่งชีวิตเลย ถึงเรียกว่าความสำคัญที่ล้ำค่า ลึกซึ้งยิ่งไปกว่านั้นนะใครตามหาเจอว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นคืออะไร นี่นะครับผม ทีนี้ หากบุคคลใด ทำความเรียกว่าทำความเคารพทำความบูชา ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้ต้องประมาณ 5-6 ตัวอย่าง ใครเห็นสิ่งใดได้ที่เป็นความสำคัญสำคัญสำคัญที่เรียกว่าพระคุณพระคุณก็คือความสำคัญนะถ้าจับภาษาให้ถูกนะครับ ความสำคัญที่ล้ำค่า ท่านเคารพท่าน บูชาท่านสรรเสริญ บอกเลยความเป็นอริยบุคคลคืบคลานเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตัวนะ แล้วก็มีที่สุดที่จะท่านอยากปรารถนากันไปแต่ละที่ก็ผมว่าสุดท้ายคนจำนวนมากถ้าไม่ลึกซึ้งพอเนี่ย เป้าหมายก็เหมือนเพดานที่นิพพานกัน แล้วทีนี้ พอเราทำความเข้าใจหรือทำความซึมซับให้เป็นสันดานให้เป็นนิสัยเราอยู่ในชีวิตเราอย่างที่ผมกล่าวเมื่อ 5-6 ตัวอย่างเนี่ย ผมบอกเลยแม้แต่ท่านไปอยู่สวรรค์เอ่ยอยู่เมืองพรหมเอ่ยอยู่เมืองนิพพานเอ่ยอยู่เมืองนรกเอ่ย ท่านจะรู้จากสิ่งนั้นได้อย่างดี ชีวิตพูดถึงความปลอดภัยผม <laughs> ผมว่าไม่อยากไป ให้ความหมายว่า ผมให้ความหมายนี้ ว่าคนที่เข้าถึงหรือที่ได้กระทำแบบนี้ท่านจะรู้ตัวท่านเองโดยไม่ต้องมีใครบอกว่าท่าน ถ้าหากท่านไปอยู่เมืองนรกท่าน นรกจะทำอะไรกับท่าน <laughs> ไปอยู่สวรรค์สวรรค์จะทำอะไรกับท่าน นี่นะครับผมที่บอกว่าเรามองข้ามมองผ่านกันไปเป็นของล้ำค่าทีนี้ผมพูดไปถึงเรื่องเพดานที่เรียกว่านิพพานเนี่ย นิพพานเนี่ย คนพอเข้าถึงเรื่องราวได้ยินเรื่องราวนิพพานมีคนพูดเรื่องราวนิพพานเนี่ยทุกคนก็วาดฝัน เรื่องนิพพานที่ยังอยู่ข้างหน้าที่ยังอยู่ข้างหน้าที่ยังไปที่เรายังไม่ได้ไป ว่าอยากจะไปว่าอยากจะไปอยู่ และทีนี้ที่นิพพานเนี่ย ผมบอก คนบอกว่าเรื่องราวว่าจะหยุด เกิดฉันจะหยุดเกิดอีกแล้วนะฉันจะไปนิพพานฉันจะหยุดเกิด ท่านยังไปไม่ถึงเนี่ยท่านยังเข้าไม่ถึงอย่างแท้จริงเนี่ยท่านก็ได้แต่พูดกันนะครับ ท่านจะได้แต่พูด หรือได้แต่นึกหรือได้เดา ว่านิพพานฉันหยุดเกิดแล้วท่านต้องลองไปดูก่อนหรือท่านต้องเข้าถึงก่อนท่านจะรู้ว่าจะหยุดเกิดหรือไม่หยุดเกิด <laughs> ผมพูดอย่างนี้นะครับ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยให้ความหมายว่าเรื่องของนิพพานและพระนิพพานที่อยู่ที่นั่นเนี่ยไม่ได้หยุด ฉันจะ ไม่มาเกิดอีกแล้วเนี่ยผมบอกเป็นไปไม่ได้นะครับ พระนิพพานยังต้อง เวียนว่ายตายเกิด แต่ฟังให้ดีนะครับคนที่ฟังผมถ้าเจอผมในตอนนี้ พระนิพพานที่ต้องยังมาเกิดแต่รอบการเกิดเนี่ยจะช้า เขาเรียกว่าหยุดพักการเวียนตายเวียนเกิดที่ยาวนาน ถึงวาระหมดนิพพานก็ไปตามเวรตามกรรม ตามบุญตามบาปที่ตนเองเคยก่อไว้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ผมให้ความหมายอย่างนี้นะครับส่วนคนใครจะเข้าใจว่า นิพพานฉันไม่มีตัวตนอะไรแล้วก็แล้วแต่ใครนะครับ ผม นำมาถ่ายทอดนำมาถ่ายนำมาเล่าสู่กันฟังเผื่อที่ใครจะได้ ชะงักเอาไปพิจารณา ลองไต่ตองดู นะครับผม แต่สิ่งที่สำคัญนะครับผมบอกว่าสิ่งที่สำคัญนะสิ่งที่ผมพูดตอนข้างๆต้น 4-5 ตัวอย่าง ลองไปพิจารณาดูครับใครมีความสามารถที่จะ ทำได้ก็ ผมว่าไม่เสียหาย เอาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลย ไม่เสียหายนะครับผม ในการบันทึกครั้งนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ ได้พบเจอกัน เดี๋ยวผมพูดตรงนี้นิดนึงนะการบันทึกหรือการถ่ายทำของผมเนี่ย ผมพูดมาหลายตอนแล้ว การนำเสนอเนี่ย จะดูเหมือนคนตาเหล่ๆหรือมองเอียงๆหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยชำนาญมองกล้องที่ตัวเลนส์กล้องเลย เลยอาจจะมองดูมองเหมือนไม่ได้สบตาหรือไม่ได้จ้องตาหรือไม่ได้ดูสบตากับผู้ที่พบเจอกันในการบันทึกหรือในคลิปนี้ ผมก็จะจบไปนะตรงนี้นะครับผมในเรื่องราวที่ผมมาเล่าสู่กันฟังก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ